สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม Ck Zombie สอง Origin ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเก้า แล้ว ก็หลังจากทิ้งห่างไปนานเลยนะครับผม ก็มาเข้าสู่เนื้อเรื่องของเกมนี้กัน
Holy crap! I was watching on the monitor and, uh...
Blunt's still working for the S R I. He turned Wallace.
Guess you weren't expecting that, huh?
Yeah, I wasn't expecting that.
So, what now?
Blunt's out there somewhere and he's pulling strings.
มาดูกันว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับผม แม่งโดดลงมาเป็นทาซานเลย ไปครับ ไปอีกเสาหนึ่ง ตัวบอสมาครับ ชิวๆครับ บีบตัวปลาขี้ ที่จริงมันเป็น ZOMBIE ตัวอาสารเคมีนั่นแหละ
Get them off of me!
อ่าอย่างกับในหนัง World War Z ปีนกำแพงได้ ZOMBIE ก็นี่แหละ เนื้อเรื่องก็มีเท่านี้แหละ <laughs> แค่มาทำเสาสัญญาณให้มันใช้ได้ อ่า ก็จบไปแล้วนะครับผม อี พี ที่สิบเก้า ก็ใครอยากเล่นเกมนี้นะ ก็ไปโหลดได้ที่ไอ้นี่ ผมให้ลิงก์ ลิงก์ mod ไว้ ลิงก์ mod นี่ก็คือลิงก์แบบเงินกับอะไรเนี่ย เงินกับทองไม่จำกัด ก็เข้าไปดูที่คลิปแรกของเกม ซี เค Zombie ที่ผมทำนะครับผม อี พี หนึ่ง เลย ผมจะให้ลิงก์ไว้ ก็ไปโหลดได้ก็ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ช่อง SAKDA TV ด้วยนะครับผม ก็ไปละสำหรับคลิปนี้ บายบาย หลอนๆยามดึก